สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่องคนเมืองทอยนะครับคลิปนี้ครับเราได้เป็นงานประกอบผมงานใหม่นะครับก็นี่เลย จัดส่งมาแล้วตอนเนี่ย ที่แบบ ร้านผมทักมาเนี่ยตอนแรกก็แบบแปลกใจนะครับว่ามันพลีอะไรไปนะพอได้เห็นปุ๊บก็อ๋อเข้าใจแบบตัวนี้ผม สอบถามที่ร้านครับร้านบอกว่า สินค้าเนี่ยเข้ามานานแล้วแต่ว่ามันต้องรอ part แก้นะครับผมมันมีชิ้นส่วนบางชิ้นที่ต้องแบบ อาอาจจะแก้จากทางโรงงานก็เลยรอ part แก้จากทางโรงงานมาตอนนี้ก็มาเรียบร้อยก็เลยส่งมานะครับพร้อม part แก้ด้านบนแบบนี้ มาแกะกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น part แก้นะครับที่ทางโรงงานส่งมาแล้วก็ทางร้านเนี่ยก็จะส่งมาให้แบบนี้ครับ ไม่รู้ว่า part แก้เนี่ย จะ เป็นแบบ เท่าที่ดูนะผม อาจจะมีสองนะผมมีสอง body นะครับ แกะต่อครับ นี่ นี่จะเป็นแบบ หน้ากล่องนะครับ ก็ สวยงามนะครับผมหน้ากล่องก็ นี่ครับจะเขียนว่าเป็น White Dragon Knight นะครับผมก็เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับผมก็ เป็นแบบ model kit นะครับก็คือแบบงานประกอบนะครับอันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับผมนี่ ระยะแบบนี้ อันนี้ก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะบอกนะครับผมเป็นด้านหน้าด้านหลังแล้วก็แบบ รวมเกราะนะครับผมมีเป็นสติกเกอร์แปะมาแบบนี้อีกด้านหนึ่งครับผมนี่แบบนี้เลยตัวนี้มีเหมือนจะมีผ้าคลุมมาให้นะครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นด้านแบบนี้ก็ เป็นผ้าคลุมมาให้แบบนี้นะครับผม มันมีแบบอันนี้จะเป็นแบบ เบอร์แบบผ้าคลุมใช่ไหมครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบ เนี่ยครับมีปีกด้านหลังแบบนี้นะครับผม มา เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะไปแกะดูตัวแผงด้านในกันครับว่า ให้มาแบบไหนกันบ้างนะครับ ก็มาเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นเหมือนแผงเป็น part แก้นะครับก็เป็น F นะครับผมนี่ครับกับ A นะครับผมก็จะเป็นส่วน บริเวณของสะโพกนะครับผมสะโพกแบบนี้เลย แล้วก็แผงสีดำเนี่ยก็จะเป็น มีขามาให้นะครับแล้วก็นี่ครับหน้าอก หลังนะครับผมประมาณนี้เลยผม มาแกะดูตัว กล่องกล่องนี้กันครับ ขออนุญาตครับผมสูดดมกลิ่นนะผม นี่กลิ่นงานใหม่กลิ่นงานใหม่ ก็ แผงแรกนะผมก็ที่ให้มาก็จะเป็น ตัวของ F นะผม เดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บนึงครับว่ามัน แตกต่างกันตรงไหนนะครับ นี่มีแบบเป็น ผมมาให้นะครับผมนี่ครับมีผมมาให้แบบนี้ เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะเป็นสอง หรือเปล่านะครับ ก็นี่เป็นแผง F นะครับที่มาจากกล่องนะครับส่วนอันนี้ เป็นแผง F ที่ เขาว่าเป็นเป็นเหมือนเป็นแบบแผงแก้นะครับผมก็มาดูกันดีกว่านะครับว่ามีความแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ เท่าที่ดูตอนนี้ก็ ไม่ได้มีความแตกต่างนะครับผม เหมือนเป็นแผงที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันตอนประกอบอีกที่นะครับผม นี่ก็เป็นแผง A นะครับผม นี่ครับแผง A ก็ มี น่าจะเป็นอ่านี่จะเป็นเหมือนโครงนั้นโครงของศีรษะนะครับก็ให้มาทั้งหมดสองโครงนะผมแล้วก็อันนี้จะเป็นแผง A ทั้งหมด สองแผงนะผมแล้วก็มีตัวจอยมาให้แล้วก็อันนี้ จะเป็นแผง A ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่ามัน part แก้ยังไงแต่ว่าดูยังไงมันก็เหมือนกันนะครับ น่าจะเพิ่มมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ เหมือนจะเป็น นี่ครับมีหน้าตามาให้แบบนี้หนึ่งใบหนึ่งหน้านะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็น อ่าเป็น ดาบนะครับเป็นดาบมาให้ นี่เป็น part แยกมาตัวหน้าตานะครับผมก็ ถ้าเป็นใบหน้านะผมที่ลงสีมาแล้วเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ใบหน้าครับ นี่ครับมีให้ทั้งหมดสี่ใบหน้าแบบนี้แล้วก็จะมีหน้าเปล่าอีกสามใบหน้าอีกสี่ใบหน้าครับ นี่เป็นโค้งใช่ไหมโอ้โหมีแบบ เป็นเหมือนสีทองมาให้ด้วยผมเป็นแผงสีทองเป็นแผง ตัว L นะครับผม นี่ครับ สีทองที่ให้มามันจะเป็นทองออก แนวแบบจางๆนะผมทองแบบซีดๆนะครับ แต่ว่าเนื้อพลาสติก เนื้อดีนะครับสีลงมาดี นะผม สีดีครับ อันนี้ก็เป็นแผง H นะครับผมก็ทั้งหมดสองแผงนะครับผม เนื้อพลาสติก ค่อนข้างเรียกได้ว่าเนื้อพลาสติกดีนะครับผม แล้วก็ ร่องรอยมีบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเป็นสีดำใช่ไหมเป็นโครงในอันนี้เราไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับผม อันนี้จะเป็นเกราะนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นเหมือนอ่านี่ครับเป็นลำตัวนะผมเนี่ยมีลำตัวมาให้ แบบนี้อันนี้จะเป็นเหมือน น่าจะเป็นส่วนของเกราะนะครับอันนี้เป็นเหมือนฝักเป็นตัวถือที่จับดาบใช่ไหมครับมีดาบอยู่นี่ เราได้ไปเมื่อกี้อันนี้ก็จะเป็นที่จับนะครับนี่ นี่ก็เป็นแผง M นะครับผม ตัวแผงเนี่ยมีการลงสีมา นี่ครับลงสีมาแล้วนะผมนี่ เป็นเหมือนสีดำนะครับลงมาให้เรียบร้อยนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นแผง G นะผมแผง G ทั้งหมดสองแผงแล้วก็มี Q G จะมีทั้งหมด อ่า สองสีนะครับจะเป็นสีดำกับสีเนื้อนะผมนี่แบบนี้เลย แสดงว่าตอนนี้คือรู้ได้เลยว่า ตัว model นะผมให้มาทั้งหมด สอง แน่นอนผมให้มาสอง body แน่นอนครับ นี่เป็น part Q นะผมโอ้โหชิ้นส่วนค่อนข้างจะเล็กนะผม อันนี้ก็เป็น ตัว J นะครับ นี่ครับเป็นแผง J นี่ให้มาแบบนี้ ตัวนี้เหมือนจะคุมโทนเป็นสีดำสีขาวนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแผง K นะครับผม เป็นสีทองนะครับ นี่เป็นสีทองแบบนี้ แล้วก็ อันนี้จะเป็นฐานนะครับผมเป็นฐานมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น นี่ครับมีมือมาให้นะผมมีมือแล้วก็เป็นหน้าอกนะผมอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมนะผมนี่ให้มาแบบนี้เลย อันนี้ก็จะทำเป็นเหมือนร่องรอยเหมือนฉีกขาดนะครับ ไม่รู้ให้มา เช็คแป๊บนึงครับ นี่ผมผ้าคลุมก็ น่าจะเป็นเซตเดียวกันผมก็ให้มาแบบนี้เลย ด้านข้างนะผมเป็นเหล็กลวดนะครับผมเหล็กลวดคือสามารถที่จะ ดัดได้ตามต้องการเลยนะครับ แผงถัดมาครับค่อนข้างจะใหญ่นะครับเป็นแผง โอ นี่ครับเป็นแผง โอ มาแบบนี้แล้วก็แผงก็นี่ครับมีการลงสีทองมาให้ แบบนี้เลยครับ นี่ ตัว โอ อันนี้ก็ เป็นแผง โอ เหมือนกันนะครับเป็นแผงเหมือนกันเมื่อกี้นี้ส่วน ด้านล่างนะผมนี่ครับจะติดกระดาษแข็งมาแบบนี้จะเป็นเหมือน อ่าเอฟเฟกต์นะครับปีกที่อยู่ด้านหลัง โคตรสวยนะครับผมตัวเอฟเฟกต์ปีกที่ให้มานะครับ จะทำ detail เป็นเหมือนแบบ หยักๆคล้ายๆเหมือนเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับ นี่เลย ด้านล่างให้อะไรเพิ่มมานะผมมีแบบเป็นใบ แบบนี้มาให้แล้วก็ มีคู่มือนะผมเล่มค่อนข้างจะหนานะครับคู่มือมาให้แบบนี้ นี่ครับ ก็จะบอกแผงต่างๆนะครับผมแล้วก็ หน้าถัดๆไปก็จะเป็นวิธีการประกอบนะผมนี่ครับ ประกอบต่างๆแบบนี้ครับ นี่ ถ้าดูจากตัว ใบประกอบเนี่ย คือมีสอง body ครับผม นี่จะเป็นตัว body ที่หนึ่งใช่ไหมครับก็ body ที่สองนะครับ นี่ก็เป็นการใส่เกราะนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าใส่ตัวปีกด้านหลังเนี่ยจะใส่ผ้าคลุมได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องมาคอยลุ้นตอนประกอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีเป็นอ่าอันนี้จะเป็น ดีคอน้ำครับนี่ครับมีดีคอน้ำมาให้แบบนี้ มันจะเป็นแบบดวงตานะผมอันนี้ก็จะเป็นแบบตัว decal สติกเกอร์ อืมเป็น decal สีทองนะครับผมเป็นสีทองแล้วก็สีเงินครับ แบบนี้เลย โอเคประมาณนี้ครับผม ไปสรุปกันเลยครับ สำหรับตัว White Dragon Knight ตัวนี้ก็เรียกได้ว่า อ่าจะเป็นแบบคุมธีมนะผม ที่เป็นแบบในส่วนของตัวสีขาวกับสีดำนะครับผมแล้วก็มีสีทอง แทรกมานิดหน่อยนะผม ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะผมผมได้มาราคานี้เลย แล้วก็อ่าเท่าที่ดูตอนนี้นะผมน่าจะมีให้ทั้งหมดสอง body นะผม สอง body อาจจะมี body ที่สามนะผมเดี๋ยวต้องมาคอยดูนะว่าจะมี body ที่สามหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูตัวเนี้ยคือชิ้นส่วนน่ะ ไม่แน่ครับผมอาจจะมี body ที่สามนะผมเดี๋ยวคอยไปลุ้นตอนคลิปประกอบกันอีกทีหนึ่งนะผมส่วนงานเนื้อพลาสติกก็ ทำออกมาได้ดีนะผมสำหรับงานค่ายนี้นะผมก็ ตัวนี้ก็ รอมาค่อนข้างจะนานนะผมราคาก็ถือได้ว่า แรงไปไหมนะผมก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะว่าถ้าให้มาทั้งหมดสาม body เนี่ยราคานี่ถือว่าคุ้มนะผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราคนเมืองทอยไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นคลิปในการประกอบนะผมเดี๋ยวมาคอยลุ้นมาคอยติดตามชมกันนะว่าการประกอบนะผมตัวเนี่ยจะมีตำหนิมีจุดไหนควรระวังผมก็มาคอยลุ้นในคลิปประกอบสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไปเจอกันในคลิปหน้าไปผมเจนครับสวัสดีครับ